คุณพิสารเตชยนาครองนายกสมาคมผู้สมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับอาจารย์ครับ เชิญครับ
กระเช้าผลไม้
เอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส
เราก็อยู่ก่อน
สุมาเทวะ เส เต ชะเน จัง วุฒาปจายโน สุขัง พะลัง ตรัง สุขิตา สุขิตา วิรุณหาพุทธศาสเน อโรคา สตาสุติตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรกาสุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาภวะอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตชยสิทธิพลังลาภังชยสวาสตวาสาจะกายโยจะเทวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสตาโสทีภวันตุเต
เจริญพร เอามามาด้วย ของ ของเสียนเสียนดังของประเทศไทย เอามา ให้พ่อ พ่อขอรับ ของเสียน เสียนดังของประเทศไทย งามพ่อจะ
ที่ก่อสร้างถวายไปสร้างโรงพยาบาล ดีให้กับ แต่งานและอีกท่าน ของปู่เป็นสวยมาก ก็เป็นพ่อถวายเอง
พอ พอสร้างโรงพยาบาลแล้วอันนี้จะหาย เอาจะหาย เจริญพรเชิญ ไปฉันอาหาร เชิญพรเชิญเชิญเชิญไปถวายอาหาร
เสียเสียงไปถวายอาหารไป
เราไป
อ่า นิมนต์หลวงปู่ไปฉันครับผมครับ
ครับ โจ๊กโจ๊ก
เพลงชาติไทย
ทางขึ้นนะหลวงปู่
ตัวรับเพลงชาติไทย
ธรณีครับ แล้วก็เป็นบันไดต่ำลงไปนิดนึงครับ
สบาย
นิดเดียวนิดเดียว
ได้
ขาขวา
ค่อยนิดเดียว อึบนิดเดียวนิดเดียว อึบนิดเดียว เอานั่นก่อนขยับหน่อย อึบน่ะต้องอึบหน่อย เอาละ เอาไป
เดี๋ยวถือไปนู่นเลยเดี๋ยวหาไปเลยเดี๋ยวมัน
ไก่เขาเก็บไว้ให้แล้ว
ไม่ทัน
ฉันฉันข้าว
อยากไปถ่ายข้างหน้าเดี๋ยวไปดักข้างไปดักไกลๆ
แจรถอยู่กับป้านะ
ใช่ไปเร็วเลย
ล็อกแล้วเดี๋ยวป้าแจรถ
รถยาวเลยครับยาวเลย
ครับนี่หลวงปู่นะครับ ลุงเนาะมาไหมพี่กิต โอเค นี่ที่วัดไตรมิตรนะครับ
ที่ไปนั่งพักเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวขึ้นไปครับ
อันนี้อยู่ที่วัดไตรมิตรนะครับ